รองพื้นของอามานี่ค่ะ ลมเย็นเย็น 2,400 คน สวัสดีค่ะ สมาชิกลำดับที่ เฮ้ย นี่คือแว่นอะไรอ่ะ แม่นเอาผ่าลองรีดนั่นสิแม่เอ้ย อันนี้เตารีดมั้อันนี้เตารีด แล้วก็แบบ เลิศ อีหลี จากที่หยุดไป หลายวันนะคะ ตั้งแต่ไปพักผ่อน เอาจริงๆรอบนี้ก็มีความสุขนะ ในการไปเที่ยว แต่ว่า เราก็รู้สึกว่ามัน ไม่ ยังไม่ใช่สำหรับ เราอะเราคิดว่าการพักผ่อนและรีแลกซ์ของเราคือ น่าจะเป็นการนอน <laughs> นอนซื่อๆแบบว่าบ่ต้องฟ้าวไปไสจั่งซี้เนาะเจ้าของ ตัวเอง
ครับผม
อ๋อ ข้อยเว้าผู้เดียว มานี่
กำลังรอเครื่องเปีย
อ๋อบ่โอเค มันก็รู้สึกว่า มันก็ไปเที่ยวต่างที่ก็รู้สึกดีอยู่ค่ะ แบบเปลี่ยนสถานที่นอนอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็รู้สึกดีอยู่ แต่เราทั้งสองคนก็ รู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่เราจะต้องจัดการ แล้วก็ห่วงอะไรหลายๆอย่างอยู่ มันก็เลยทำให้ มีความรู้สึกว่ามองหน้ากัน แล้วก็คุยกันว่า มันก็ ยังไม่ใช่ที่สุด แต่ก็ดีค่ะ มีโอกาสได้ไปบ้าง แต่ก่อนหน้านั้นมันก็ได้พักมาแล้วไง มันก็เลยรู้สึก แต่ขนาดไปอยู่ส่ำนั้นยังคิดฮอดบ้านเลย คิดฮอดแนวกิน คิดฮอด ตำบักหุ่ง ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้ม จั่งซี้นะ ลมเย็นเย็น บ้านเราดีกว่าห้องแอร์ ทำหน้าทำศัลยกรรมไหมคะ โอ้พี่เขาถาม ทำแค่จมูกค่ะ ทำแค่จมูก ให้ดูสมบูรณ์เหมือนผู้หญิงมากขึ้น คนมาจะใส่3,400สวัสดีจ้า เพิ่งเข้ามาแต่งตัวไปไหนคะ ไปทำงานค่ะ วันนี้มีคอนเสิร์ตที่ ลานโรบินสัน ชลบุรีค่ะ ลานหน้าโรบินสัน
ล
ชลบุรีค่ะ
รอบชล พี่ป๊อกไม่ได้ทำท่อให้เหรอครับ ตรงที่ฝั่งชิดโดม
เอา ล้อหน้าฮ้าน เพิ่นก็ต้องไปตะเวนเพราะว่า หน้าฮ้านต้องไปตะเวนเพราะว่าต้องไปเอาโต๊ะ ต้องไปจองโต๊ะ23เจอกันตลาดกินซ่ารังสิตค่ะ สอบถามคิวงาน การแสดงต่างๆได้ที่แฟนเพจนะคะ NRD แฟนเพจแล้วก็บอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย <laughs> มาแล้วคำถามต่างๆปะนะ แม่ใครอยู่ข้างหลัง ทำไมหล่อจัง สามีค่ะ ไม่รู้หรือแกล้งถามก่อน ภาษาบ้านเฮาผัว <laughs> พี่แอนแต่งหน้ายากไหม ไม่ยากค่ะ ฝึกบ่อยๆ ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา